โอ้โหสวยนะ สวยสวย สวัสดีครับพบกับผมครับนายแบงค์นะฮะจาก xx1900 นะครับไม่ได้ลงคลิปหายกันไปนานเลย นะสำหรับช่องของเราแน่นอนว่ามาจากกับมือถืออีกแล้วนั่นก็คือ Y7 2019 นะ Y7 Pro 2019 นะตัวนี้เนี่ยออกมานานแล้วนะเหมือนจะเพิ่งเปิดตัวขายช่วงประมาณวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานะประมาณวันที่ 14 กุมภาเนี่ยเปิดตัวนี่ก็ช่วงประมาณต้นปีใหม่เลยนะประมาณ 3 มกรานะฮะถ้าดูตามข้อมูลในเน็ตนะครับตัวนี้ก็ต่อยอดจากรุ่นที่แล้วนะฮะก็ได้มานี่ยังไม่ได้สภาพนี่คือยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะไปเอามาจากร้านแล้วเขาบอกว่าจะแกะกล่องผมบอกไม่เอาเดี๋ยวผมขอแกะให้แฟนรายการดูก่อนนะฮะสภาพเนี่ยใบรับประกันอะไรทางร้านเขายังไม่ได้เอาเลยเดี๋ยวผมขอแกะก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเอาไปให้ที่ร้านเขาละกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ได้มานะตัวหน้าจอเนี่ยเป็นแบบ เขาเรียก Halo Display นะเป็นแบบครึ่งอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้มีคำว่าHAUWEIนะซึ่งก็เหมือนรุ่นที่แล้วแหละตรงนี้ก็เขียนว่า Y7 Pro 2019 ไม่รู้ว่ามันมี Y7 ตัวธรรมดาหรือเปล่านะแต่เห็นที่รุ่น Y7 เนี่ยก็มีคำว่า Y7 Pro เลยก็ตัวนี้นะฮะ ROM 32 RAM 3 นะฮะคือสเปคเนี่ยมันคล้ายๆกับตัวจะเทียบกันได้ไหมเหมือนตัว J8 เลยนะ J8 ของ Samsung อะนะครับแล้วก็ตัวพวกไอ้อะไร Honor 7C นะซึ่งออกเมื่อประมาณปีที่แล้วนะเกือบกลางๆปีที่แล้วนะก็คล้ายๆกันนะฮะสภาพกล่องมาแกะเลยนะฮะตัวนี้นะฮะเป็นสี Aurora Blue นะฮะยังไม่เคยดูเหมือนกันว่าเป็นยังไง นะฮะเดี๋ยวผมขอคือมือถือใหม่เนี่ยนะฮะเราจะสังเกตได้ง่ายๆว่าตรงพลาสติกมันเนี่ย นะฮะจะเป็นอ่อนๆนะฮะ ตัวนี้ก็อ่อนๆนะ ตัวนี้ก็จะมีเลข IMEI อะไร ติดให้เราก็แกะคือบางร้านเนี่ยถ้าเราไปซื้อเนี่ยก็เขาก็จะแกะเลยเช็คประกันอะไรนะฮะซึ่งผมไม่อยากไม่ค่อยชอบมันเป็นของผมผมอยากแกะเองนะผมก็เข้าใจร้านเขาแหละแต่ก็ขอเขาเอาว่ามาแกะจะแกะเองถ้าไม่ให้แกะจะไม่ซื้อไงเขาก็เลยจำเป็นต้องให้ผมแกะ นะฮะนี่นะคือสภาพกล่องเนี่ยมัน ผมไม่รู้ว่ามันเลื่อนไปเลื่อนมานะมันไม่มีอะไรกันกระแทกเลยนะ ทั้งหมดเลยนะไม่มีอะไรนะฮะสภาพกล่องนี้ก็ทั่วไปนะกล่องกระดาษสีธรรมดาเนี่ย Y7 Made in China นะฮะแต่ไม่เห็นรูปตาสัญลักษณ์ของกสทช.เลยอ๋อมีอยู่นะฮะ นี่มีอยู่ตัวนี้แต่ก็ช่างหัวมันเนี่ยเป็น Dual SIM ฟรีเคสน่าจะมีเคสมาให้นะฮะ ตัวนี้เป็น Snapdragon 450 นะ 450 ก็เท่ากับพวก Oppo A3s นะแล้วก็ไอ้ A7 นะแต่ตัวนี้เป็น RAM 3 ที่มันกระแทกอ๋อกระแทกนี่มันไม่ได้ใช่อะไรนะน่าจะเป็นพวกปลั๊กไฟอะไรนะฮะประมาณนี้ นะฮะฟิล์มติดมาให้จากโรงงานเลยก็โอเคอยู่คือการดีไซน์เนี่ยมันก็เป็นไล่เฉดสีนะฮะแบบนิดเดียวนะข้างบนนี่จะออกเป็นสีฟ้าครามนะสีครามอ่ะข้างล่างเป็นสีน้ำเงินนะแต่บอกเลยว่าเหมือน Y9 2019 มากนะฮะหลังโค้งๆแบบนี้ออกแบบแบบดีไซน์เดียวกันเลยนะแต่ข้างหน้าจะไม่เหมือนข้างหน้าจะมีคำว่า HAUWEI ขนาดหน้าจอเนี่ยเล็กกว่าตัว Y9 นะฮะแล้วก็มีพวกใบรับประกันอะไรต่างๆที่ชาร์จก็จะเป็น5 โวลต์ 2A นะ10 วัตต์ธรรมดา ที่ชาร์จเป็นแบบไมโคร USB ทั่วไปนะไม่มีชาร์จเร็วแล้วก็ ไม่มีหูฟังมาให้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นเข็มจิ้มซิมกับใบรับประกัน นะฮะนู่นนี่นั่น แล้วก็เคสที่นะมีแค่นี้เคสก็เป็นเดี๋ยวแกะออกมาดู เคสนี่ก็เป็นเคสใสนะโอเคก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมจัดยัดเข้ากล่องเหมือนเดิมไม่มีอะไรนะอ่ะตัวนี้นะฮะก็นับลอกออกเลย โอ้โหสวยนะ สวยสวยก็เหมือน Y9 อ่ะนะฮะมีน้ำหนักนิดหนึ่งนะฮะใส่เข้าไปเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งใส่ดีกว่า แล้วก็ถือไว้ก่อน อ่ะมาดูดีไซน์กันก่อนนะฮะ คือด้วยสภาพที่ฝาหลังเป็นแบบอันนี้นะฮะเปื้อนรอยนิ้วมือง่ายนะแต่ก็คงไม่เป็นอะไรอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ได้ใช้อันนั้นไงไม่ได้เอาไว้จับโดยตรงอะก็เป็นลายนิ้วมือแบบตัวเลนฮะก็เลนคู่นะฮะ AI Camera ก็เหมือนตัว Y9 ผมบอกเลยว่าถ้าข้างหลังเนี่ยถ้าเขาไม่ทำเป็นแบบนี้เนี่ยนะฮะมันเหมือน Y9 มากเลยแต่ตัวนี้นะฮะหูฟังไอช่องเสียบหูฟังนะจะอยู่ด้านบนนะส่วนตัว Y9 อยู่ข้างล่างนะฮะก็ประมาณอย่างนี้นะฮะหูฟังถ้าจะเล่นเกมก็อย่างนี้ก็ได้นะหูฟังเสียบเข้ามาก็ได้อยู่นะเดี๋ยวลองเปิดนะฮะฟิล์มติดมาให้จากโรงงานนะแล้วตรงนี้นะฮะมีเป็นรูปไอ้กล้องหน้าแล้วก็ลำโพงสนทนานะฮะข้างตูด USB 2.0 ธรรมดานะฮะแล้วก็ลำโพงนะก็ไม่มีอะไรมากมายไมค์ตัดเสียงรบกวนมีอยู่นะแต่มันหาไม่เห็นมาดูช่องเสียบซิมนะตัวนี้เขาบอกว่าเป็น Dual SIM Dual SIM ก็แน่นอนว่าน่าจะเป็นตัว3สล็อตนะเป็น3สล็อตเดี๋ยวมาดูนะว่ามันจะใช้อะไร Wi-Fi ได้กี่ G 5G หรือเปล่าตั้งเข้ามาก็เซตค่าเลยนะครับภาษาไทยพยายามทำเองนะนี่ให้ร้านเขาทำให้มากมายนะเพราะว่าพวกนี้คือมันเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรานะฮะบางทีร้านเขาก็พยายามสมัครนู่นนี่นั่นให้นะฮะแต่อย่าทำเป็นไม่รู้เรื่องเราถ้าเรารู้เรื่องเราก็ทำเองดีกว่านะเพราะว่าครั้งหน้าจะเกิดจะลงรหัสอะไรก็ทำไม่เป็นแบบนี้ต้องไปถามร้านร้านเขาก็ไม่รู้เนี่ยเพราะว่ารหัสอะไรเขาก็ทำไปให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยพยายามทำเองดีกว่ามันจะได้เข้าใจนะไฟนะฮะได้ 2.4 นะก็ราคานี้ก็ไม่เกิน 5,000 นะ คือผมคิดว่าถ้าใน rate ราคาไม่เกิน 5,000 เนี่ยตัวนี้เนี่ยดูน่าสนใจที่สุดนะเพราะว่ามันแรม3ไงนะครับ32แรม3นี่ก็มันจะไปเทียบเท่ากับพวกตัว Y91 นะฮะ Y91i กับ A3s นะฮะซึ่งตัว Y91i เนี่ยเหมือนจะมีตัวแรม 3 ออกมาเหมือนกันนะฮะแล้วก็ตัว Oppo A3s เนี่ยก็จะเป็นแรม 2 นะซึ่งเป็นตัวที่ขายดี แต่ก็ต้องมาดูนะฮะแต่ถ้าผมว่าถ้าดูสเปคนะฮะผมว่าตัวนี้ก็ดูดีกว่านะในระดับหนึ่งนะเพราะว่าคือด้วยที่ตัวราคามันเนี่ยเปิดตัวเนี่ย 4,990 บาทเลยผมไปซื้อราคานี้ไม่ได้ส่วนลดนะถ้าสั่งซื้อทางออนไลน์เนี่ยทางพวก Lazada หรือ Shopee อะไรอย่างเงี้ยผมเคยเห็นอยู่ที่ราคา 4,400 นะถ้าได้ส่วนลดอีกนะฮะแต่ผมไม่อยากสั่งนะถามว่าทำไมไม่อยากสั่ง กลัวเป็นเหมือนตัว A3s นะก็เลยแบบมันไม่สบายใจไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะถึงเราจะบางทีมันก็ถูกโดนแจ็คพอตนะโอกาสซื้อมือถือมันก็มีมันอาจจะมีโดนแจ็คพอตเนาะคือซื้อสัก10เครื่องนี่มันก็ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มันก็มีโอกาสถูกสัก10เครื่องก็อาจจะโดนสัก1เครื่องอะไรอย่างงี้ไงมันก็เลยไม่จำเป็นมันก็อาจจะซื้อเครื่องก็เลยแบบกัดใจซื้อในร้านที่มันอยู่ใกล้บ้านนั่นละกันนะร้านตู้เดี๋ยวอย่างนี้มันสบายใจกว่าไงนะฮะถ้ามันเสียมันอะไรแบบนี้มาคือมาดูสเปคคร่าวๆของตัวนี้กันนะตัวนี้หน้าจอเนี่ยเป็น 6.2226 นะถ้าตามในสเปคนะครับตีเป็น 6.3 มาแหละนะฮะเล็กกว่า Y9 นะ Y9 นี่ 6.5 เลยใหญ่นะแต่ก็ไม่ใหญ่มากก็ไม่เล็กมากนะครับมันก็มาตรฐานทั่วไปอะทุกวันเดี๋ยวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 6.3 นี่แหละนะครับเป็นแบบยืนพื้นอยู่แล้วนะแต่ที่จริงผมบอกแล้วว่าผมจะได้สัก 5.5 นะอะไรประมาณนี้ชอบจอเล็กๆมากกว่ามันจับง่ายนะฮะหน้าขนาดหน้าจอเนี่ยเป็นแบบ HD Plus นะฮะก็คือ720 คูณ 1520 พิกเซลนะฮะก็พอได้อยู่นะก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเห็นรอยพิกเซลอะไรก็เซ็นเซอร์เนี่ยนะฮะก็ตัวนี้นะฮะจะไม่มีสแกนลายนิ้วมือนะผมไม่เห็นนะก็คงจะใช้ระบบการปลดล็อกแบบ PIN แบบใส่รหัสแล้วก็ปลดล็อกด้วยใบหน้านะฮะก็ตัวนี้นะฮะเป็นชิปประมวลผล Snapdragon 450 นะ 450 เนี่ยก็รุ่นล่างอ่ะรุ่นล่างอ่ะจะบอกว่ายังไงรุ่นประหยัดแล้วก็ไม่ใช่นะก็มันเป็นรุ่นล่างคือรุ่นแบบรุ่นล่างสุดนะฮะรอม32นะฮะแรม3นะฮะก็พอได้อยู่ตัวนี้สามารถอัพความจุได้ถึง512กิกเลย นะก็ประมาณอย่างนี้การทัชอย่างนี้ก็ดูลื่นดูอะไรนะเดี๋ยวจะมาทำเทคนิคนะเนี่ย Facebook ก็มีมาให้เนี่ยต้องก็อัปเดตเดี๋ยวอัปเดตไปก่อนการทัชอะไรก็ยังก็โอเคอยู่นะเนี่ยตอนนี้มันก็กำลังนะเรามาดูกล้องถ่ายรูปนะฮะเป็นยังไงแท็ก GPS โอเคนะฮะมันก็ถ้าได้อยู่มั้งเนี่ยก็จะมีการปิดกระจกเลยนะฮะจะได้แบบทิศทางเสมือนจริงนะฮะ ก็ พอได้อยู่นะคงไม่มีปัญหาอะไรต้องดูไฟล์ภาพแล้วกันเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ในหน้าจอนะฮะว่าเป็นยังไง ก็กล้องหลังล่ะเดี๋ยวกล้องหน้าก็จะมีโหมดรูรับแสงวิดีโอแต่งสวยนะฮะก็โหมด beauty อะไรทั่วไปนะฮะก็มีปรับก็เหมือนตัวพวกHAUWEIทั่วไปใน YouTube ดิ อัปเดตละ เข้า YouTube เสียงก็พอใช้ได้นะ ผมรู้สึกว่ามันเสียงมันเป็นแบนนะมันทุ้งๆอ่ะ พอใช้ได้เดี๋ยวจะมาทำตัวนี้ก็จะเดี๋ยวใช้นะฮะ ตัวเก่าก็ Mac Pro M2 นะฮะ ยังใช้ไม่ถึงไหนเลย แล้วก็มีตัว A9 อีกที่ยังใช้ไม่ถึงไหนเลยนะ เดี๋ยวก็จะพยายามทำนะฮะอ่ะโอเคนะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะ Y7 Pro 2019 นะฮะ เดี๋ยวใช้แล้วเป็นยังไง เดี๋ยวก็จะมารีวิวนะ ก็จะมีการทดสอบการเล่นเกมโซเชียลนะ การใช้งานทั่วไปนะฮะ แล้วก็เทคนิคลูกเล่นนะฮะ มีอะไรบ้าง แล้วก็จบที่การรีวิว แล้วก็อาจจะเอาไป VS กับตัวอื่น โอเคนะฮะ คลิปนี้นะฮะสำหรับใครที่รับชมนะต้องขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณครับทุกการรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับ บาย
Say goodbye, I reply, but fire still. A day's no time, giving is such a bitter feel.